โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเอง Black and White ก็ขอโทษที่ห่างหายไปนานด้วยแล้วกัน เพราะว่า ไฟล์คลิปมันหาย5รอบ ก็ได้ยินไม่ผิดแหละ ไฟล์คลิปมันหาย5รอบ และซึ่ง กูต้องอัดใหม่ อันนี้รอบที่6ของ อาทิตย์ ที่2อาทิตย์ที่ผ่านมา ก็วันนี้ก็จะมารีวิวรหัสของผมเองเป็น รหัสของ Cookie run.kingdom ก็รับของก่อน ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากหรือเติมอะไรมากอะ ก็เล่นเป็นแบบฟรีๆไป แล้วก็จะมาคิวรีวิวคุกกี้รสเค้กเวลเวตนะ ประวัติการสุ่มก็ แห้งพูดเลยว่าแห้ง ก็สุ่มทีละ1ครั้งได้ easy มาก สุ่ม3รอบได้ ไอ้ที่นี้สุ่มไปก็เพราะว่าจะเอาสีของเค้กเวลเวตนะ ก็ยังขาดเหลืออีกเยอะเลย ลองสุ่มดูสักรอบ เปิบ ปิมเกลือ จิ้มไป1รอบ ก็จะมาอธิบาย skill แล้วก็ของที่ผมใส่ให้ทั้งหมดนะ ก็ของเวเวตจะแนะนำให้เป็น อันนี้ก็ใส่เป็นเน้นโจมตีไปก่อนสัก อัตรา critical 1อันก็พอนะ โจมตี1อันแล้วที่เหลือก็แนะนำให้เป็นเลือดนะแต่อันนี้เอาลดความเสียหาย critical มาเพราะว่าให้มันยืนนานที่สุด แล้วก็พลังชีวิต และก็อัตรา critical ส่วนก็จะอธิบายให้ง่ายๆก็อัตรา critical 2อันโจมตี1ลดพลังลดความเสียหายคิ1พลังชีวิต1แล้วก็ส่วนของ คุกกี้ รสเค้กสตรอเบอรี่ก็จะใส่เป็นลดความเสียหาย critical ลดความเสียหาย พลังชีวิต อัพก่อนให้มันตัน แห้ง แห้ง ตันแล้วก็ อะไรวะ แม่อธิบายแม่งเลยเชี่ย แล้วก็ส่วนของ คุกกี้ ลูกเกดดำก็จะใส่เป็นความเร็วโจมตีพลังโจมตีพลังป้องกันพลังชีวิตแล้วก็ cool time มี buff ความเร็วโจมตีลดความเสียหาย ลดความเสียหายลด debuff ลดความเสียหายความเร็วการโจมตีอัตรา critical อันนี้ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ส่วนของรถเค้ก อะไรวะ รถเค้ก pastry ก็ใส่เป็นอัตรา critical พลังโจมตี ความเร็วการโจมตี ความเร็วการโจมตี อัตรา critical ก็ใส่ประมาณนี้เพื่อเพิ่ม damage เพราะมันอยู่แนวหลัง แล้วก็ส่วนของ เพียววานิลา ก็ใส่เป็นเพิ่ม buff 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 เพราะว่าจะให้มัน heal แบบ 3-4 พันอะ แต่มันก็จะเปราะ เพราะว่าแทบไม่มีเลือดเลย คุกกี้เวลเวตก็เฮ้ยเวลเวต ก็จะอธิบาย skill ให้ฟังนะ ก็ พันธนาการแห่งเค้กสีแดงกำลากศัตรูที่อยู่หลังสุดไปยังด้านหน้าของทีมตัวเอง และสร้างความเสียหายและ stun ศัตรูเป็นระยะเวลาหนึ่ง ใช้ skill ระหว่างเพื่อไม่ใช้ skill ต่อ ความเสียหายหนึ่งครั้ง 905.1% stun 5 วิ 5 วิก็ถือว่าคุ้มนะ แต่ข้อเสียหลักๆ นั่นก็คือ มัน cooldown 20 วิ cooldown 20 วิแล้วซึ่งมันนานมาก แต่ว่าถ้าตัดตัว damage ของศัตรูได้มันจะถือว่าเป็น อะไรตัวที่โกง ถือว่าเป็นถ้าตัดโดนอ่ะนะ จะเป็นตัวที่โคตรโกงอ่ะ และสามารถติด meta หรือติดไปเลยอ่ะ แบบโกงมากๆอ่ะ โกงจนโกงจัดๆอ่ะ ก็จะมารีวิวใน Kingdom Arena แล้วกัน เปิด Kingdom Arena refresh กัน เปลี่ยนเป็นนี่แล้วกันหนูทดลอง ก็เราจะจับจ้องไปที่คุกกี้รสเวลเวตกับ เพซซี่ไม่ต้องจ้อง
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best,
นี่ stun ก็เมื่อ กี้นะ
die with no regrets.
stun
Live with every breath, see my message start to spread.
ตัว skill stun ก็ถือว่านานใช้ได้นะ
And I had so many dreams, then you hit your teens.
มันตัดตัว skill ศัตรูไปได้นานพอ
Life ain't really what it seems, try to find out what it means.
สมควร
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah.
Stun stun ปุ๊บ อู้ โอเครถ
Everything I do, I'm just being genuine, yeah.
ไม่ออกมาโค้งโค้งโค้ง
I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah.
ยัง
I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff.
มัน ม่วง
Everybody listen up, 'cause I'll only say it once.
แล้ว ก็
I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back.
ก็ ถือว่ามันจะตัดตัว damage ของ
Yeah, 'cause I ain't never done,
ไอตัวพวกมอนนั้น ได้
I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want. Yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall.
stun ตัว heal ฝั่งโน้นไปแล้ว ตัวโน้นฝั่งนู้นก็ไม่มีตัว
Always do it on my own, so I gotta get through it.
heal แล้วนะ มันจะ ตายหาไปเลย เมื่อกี้
And the only thing I know is to love what I'm doing.
มันจะลาก ตัวของ ฝ่าย โน้นเข้า มาด้านหน้า
Never give up, never slow, till I finally prove it.
ก็ถือว่า ดี
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
ก็ ดี ไม่ได้แย่
Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah.
ไม่ได้แย่แบบแย่ มันก็ถือว่าเป็นตัวครึ่งๆ
Everything I do, I'm just being genuine.
กลางๆนะสำหรับผมอะ
Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline.
ครึ่งๆ กลางๆให้เราเล็งฮิวได้
Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
แล้วมา stun ตัว damage ฝ่ายตรงข้ามฝั่งโน้น มันก็จะบินมาข้างหน้า นะ ก็ ลองอีกสักรอบรอบนี้รอบสุดท้าย
I'm grateful, oh yeah,
ก็จบเพียงเท่านี้เลย
able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
นี่ก็ stun ดูมันลากตัวมาแล้วอะเมื่อกี้มันลากตัวเรามาวะไม่ดูไม่ทันมันม่วงปะน่าจะมันม่วงนะ มันเป็นมันม่วงอะ ก็น่าจะมันม่วงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะเป็นมาการรีวิวแล้วก็มารีวิวรถเค้กเวลเวต แต่ PST ก็ถือว่ารีวิวไปในตัวเลยแล้วกันนะ ก็ถ้าใครเล่นเกมนี้ แนะนำให้เล่นสายฟรีเพราะว่าสายฟรีก็มีสิทธิ์ได้ตัวใหม่เหมือนกัน ไม่เหมือน อันนี้สายเติมเสียตังค์แต่มันก็ยังพอการันตีว่าได้อยู่นะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยก็ขอบคุณก็ถ้าใครทันถึงคลิปแอนิเมชันก็จะรอไปนิดนึงไม่มีเวลา